มื้อนี้ได้เบิ่งข่าวไทยรัฐเนาะ ของไอ้มดดำเพิ่นจัด เว้าฮอดเรื่อง ตม. เกาหลี บางทีข้อยก็เคยอยากไปเกาหลีคือกันเด้อจ้ะ แต่ว่า เพราะว่าดูข่าวพวกนี้เยอะ เฮ็ดให้เราบ่มั่นใจว่า เมื่อเราไปถึงแล้ว เราสิติด ตม. หรือบ่ติด ถ้าเกิดว่าอย่างหนูเนาะ ถ้าจะไปกับแฟนอย่างเงี้ย สมมุติว่าไปฮอดด่าน แล้วเกิดกักไว้ผู้หนึ่ง แล้วผู้หนึ่งไป อย่างแฟนผ่าน แล้วหนูไม่ผ่าน หนูก็โดนกัก แล้วแฟนเขาไปคนเดียว เขาก็ไม่แฮปปี้ เขาก็ต้องกลับมาคือเก่าเนาะ เหมือนกับว่าเราไปเสียเที่ยวซื่อๆ ไปเสียเวลา ไปเสียค่าใช้จ่ายเล่นๆ สังเกตไปแล้วก็เป็นตาเข้ายากหลาย เราก็บ่น่าไป น่าจะไปประเทศที่เขามีวีซาหรือมีอิหยังที่รับรองว่าเราสามารถผ่านไปได้ง่ายๆ แบบสบายๆ เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปน่ะจ้ะ คืออย่างว่าแหละ ประเทศเกาหลีเขาดีเรื่องอากาศ เรื่องพวกเครื่องสำออกสำอาง พวกไอ้เสริมสวยเสริมความงาม กับลางคนก็ไปตามรอยซีรีส์เขาเนาะ เขาก็ดังแนวพวกนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าคันพอไปแล้วมันเข้าบ่ได้ มันก็เสียดายเงิน ค่าเครื่องบิน ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ ค่าโรงแรม ค่าที่พัก ค่ารถ แล้วก็เสียเวลาลางานไป แล้วก็ค่าที่เราแลกเงิน แลกเงินเตรียมสิไปใช้จ่าย อย่างที่เห็นเขาเว้ารอบล่าสุดนี่ก็คือ เขาถามว่า ที่ว่ามดดำเพิ่นเว้าเนาะว่า เขาถามบอกว่า ยามเช้า เที่ยง แลง เราสิกินข้าวร้านใด เราสิกินอิหยัง ป๊าด ไผสิฮู้ ขนาดซุมื้อนี้อะ ฮอดยามแลงมาแล้ว ถามกัน กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับอะไร ก็ยังบ่สามารถที่จะตอบได้ว่า เฮ้ย จะกินข้าวกับหยัง แล้วอันนี้เราไปพุ้น เราบ่ได้รู้ บางคนไปเทื่อแรก เราบ่ได้รู้อิหยังเกี่ยวกับร้านอาหาร หรือชื่อร้านอาหารอิหยังของเขาเลย เราไปท่องเที่ยวแบบโดดๆ แต่ว่าเขาอาจสิคิดไปว่าเราไปเฮ็ดงาน เราไปอิหยังก็แล้วแต่ หรือว่าเขาใช้กุศโลบายนี่เพื่อการเรียกเงินแบบว่าให้คนของเขา ก็คือว่า เขาก็ สิ่งที่เราได้ไปก็คือเขาได้ของเราไปฟรีๆ อย่างเช่นพวก โรงแรมเนาะ เพราะว่าบางโรงแรมมันคืนเงินบ่ได้ ก็ต้องเสีย หรือว่าคืนเงินครึ่งหนึ่งก็ต้องเสียให้เขาแบบฟรีๆไปเลย บางทีก็แอบคิดไปว่า เออ เป็นหยังคือบ่ให้ขอวีซาไปเลย จะได้รู้ว่าผ่านหรือบ่ผ่าน วีซาเนี่ยก็คืออาจจะเป็นวีซาแบบชั่วคราว แบบนักท่องเที่ยว แบบที่ว่าแบบว่าบ่ได้เก็บค่าธรรมเนียมเยอะมากมายโอเวอร์จั่งซี้ แต่ว่าให้เอกสารให้อิหยังมันเรียบร้อย แล้วก็เวลาบินไปอะ มันก็จะแบบว่า หนึ่ง บ่เสียเวลา สอง ได้เที่ยวเลย ได้เที่ยวแบบได้ดังใจเลยว่า เออ สิเที่ยวยังไง อิหยังยังไง บ่แม่นว่าไปฮอด ตม. แล้ว เอาเข้าบ่ได้ แล้วก็บ่มีหน่วยงานใดที่จะสามารถช่วยเหลือเราได้ หรือว่าเราสามารถร้องเรียนเขาได้เลยว่า เพราะอะไร เนี่ย คือแบบว่าเฮาก็บ่ได้โทษผีน้อย บ่ได้โทษคนไปเฮ็ดงานแบบผิดกฎหมายหรอกเนาะ เพราะว่าเขาก็ดิ้นรนทำมาหากินเหมือนกันกับเฮา เขาบ่ได้แบบ บางคนเขาก็บ่ได้ต้องการสิสร้างปัญหาให้ประเทศ ให้ปัญหาให้เพื่อนในประเทศนำกันเนาะ แต่ว่ามันก็ปฏิเสธบ่ได้ว่ามันเป็นผลพวงของเรื่องนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคิดว่าทางเกาหลีทางไทยน่าสิเว้ากันให้เคลียร์ ให้ลงตัวน่ะ ประมาณว่า เออ ขอวีซ่าชั่วคราวได้ไหม สำหรับคนที่บ่ได้ไปโดน ไปแค่ 3-4 มื้อ อาทิตย์หนึ่ง เหมือนแค่ไปเที่ยว เป็นวีซ่าชั่วคราว อาจจะบ่เสียค่าใช้จ่าย แต่ต้องเตรียมเอกสารนู่นนี่นั่น แล้วก็ได้รู้เลยมื้อนั้นว่าได้ไปหรือบ่ได้ไป ถ้าสมมุติว่าบ่ผ่าน ต้องการเอกสารอิหยังเพิ่มเติม เขาก็จะได้หาได้ เพราะว่าเขาอยู่เมืองไทย บ่แม่นว่าไปอยู่หน้างานแล้ว เอ้ย ขอเช็คโทรศัพท์มือถือ ขออันนู้นอันนี้ที่เป็นส่วนตัวของเฮาเลย ก็คือแบบ เนาะ อย่างโทรศัพท์มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเฮาเลยแหละว่า เฮาเฮ็ดหยัง เฮาอิหยังยังไงซี้ มันถ้าเป็นส่วนตัวนะ บ่ให้ ขอเบิ่งโทรศัพท์คือบ่ให้เลย เพราะเฮาก็บ่ได้สามารถสิไว้ใจเขาได้เนาะว่า เขาสิเอาโทรศัพท์เฮาไปเฮ็ดอิหยัง เอาไปเบิ่งซื่อๆ หรือว่าสิเอาไปคลิกแอป หรือสิไปหยัง เราไม่รู้ คือ แล้วเฮาก็บ่ได้ใส่ร้ายเขานำว่าเขาสิเฮ็ดแบบนั้นกับเฮา แต่เฮาแค่คิดว่าสำหรับส่วนตัวเองเฮาบ่เชื่อใจ เนาะ แต่ว่าที่เคยไปเมืองนอกมาก็คือสิไปบาหลี ไปบาหลีก็คือก็แค่ไปกรอกข้อมูลว่าเรามากับไผ อิหยังโน่นนี่นั่น เขาถามเราแค่สองสามคำก็ย่างเข้าไปได้เลย คือบ่ได้กักตัว บ่ได้เฮ็ดอิหยังที่มันโอเวอร์ ที่เฮ็ดเหมือนกับว่าเราเป็นผู้ร้ายข้ามแดนอิหยังแบบเนี้ย คือไม่มี แล้วเขาก็คือต้อนรับเราค่อนข้างดี ดีเลย อากาศก็ดี แต่ว่าอาหารจะไม่ค่อยถูกปากเท่าใด หรือว่าเราไปในนามนักท่องเที่ยวที่ว่าไม่ได้มีไกด์นำทาง เราก็สิบ่ได้รู้ว่าร้านอาหารอันใดแซ่บหรือบ่แซ่บ หรือว่าเป็นยังไง ตรงปกหรือบ่ตรงปก ก็คือเราบ่รู้ ก็คือเราไปสุ่มหน้างาน แต่สำหรับคนที่เขาไปนำไกด์ก็อาจจะดีขึ้นแหน่ว่า เขาสามารถบอกไกด์ได้ว่าเขามักอาหารแบบใด อิหยังนู่นนี่นั่น ก็คือเคลียร์แล้วก็คุยกับไกด์นำทางได้เลยเนาะ แต่ว่ามันก็บอกบ่ได้ว่าสิไปห้ามคนไทย ห้ามผู้ใดนำกันว่า เฮ้ย บ่ต้องไปเกาหลีดอก มันยุ่งยากนู่นนี่นั่น เราก็ห้ามเขาบ่ได้ แต่ในความรู้สึกของเราก็รู้สึกว่า มันควรสิมีการแก้ไข อย่างพวกสถานทูตของเกาหลีไทย ไทยเกาหลีนี่ต้องมีการคุยกันว่า เฮ้ย เราจะเฮ็ดยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้บ่ให้เกิดขึ้น สำหรับผลกระทบกับการท่องเที่ยว หรืออาจจะเป็นปัญหาของประเทศก็ได้ ที่แบบว่า เฮ้ย คนไทยบางจำพวกเขาก็พูดว่า ทำไมเราไม่ทำแบบนี้กับคนเกาหลี เมื่อเขาเข้ามาเมืองไทยบ้าง ก็คือบ่ให้เขาเข้ามา หรือบ่ก็เฮ็ดกับเพื่อนบ้านอื่นๆ แต่จริงๆ เราก็รู้สึกว่า แบบว่าตัวเราอะเป็นผู้ประสบเหตุแบบนั้น แล้วคิดย้อนกลับไปว่าเราก็เองก็บ่มัก แล้วคิดดูว่าเขาเองก็คงจะไม่ชอบ ถ้าสมมุติว่าเราเฮ็ดแบบนั้นกับเขา มันก็สิเป็นเรื่องความขัดแย้งเนาะ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวเนาะ เวลาเรานั่งเบิ่งข่าว ลางเทื่อเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราบ่ได้ดั่งใจเราเลย จั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าการทำงานของเขา เราก็ต้องยอมรับแหละ แต่ว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถหาจุดเชื่อมต่อ จุดลงรอย เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ไปท่องเที่ยวอย่างสบายใจเนาะ พี่น้อง